วันนี้ขายได้แค่นี้เอง จะพอซื้อข้าวให้ยายกินไหมเนี่ย
น้อง อะไรขายเท่าไหร่
พวงละยี่สิบพี่
ยี่สิบเหรอ
ครับผม
อ่ะ พวงหนึ่ง
โอ้ขอบคุณพี่มากเลย นี่
ขายได้บางอย่างเนี่ย
ขายได้อันเดียวเองพี่เงินไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ ขอบคุณพี่มากเลยที่อุดหนุน
สู้ต่อไป
ครับผม
ไปละ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีรถมาแล้ว ไปตรงนี้ก่อน
มีอะไรน้อง
พวงมาลัยไหมพี่
โอ้โหก็ใช่ไงขายเองไม่รู้จักไง
หมายถึงซื้อพวงมาลัยไหมครับพี่
โอ้โหไม่เอาอ่ะพี่แพ้เกสรดอกไม้อ่ะ
อ๋อครับครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยเดี๋ยวน้อง จนเหรอมาขายพวงมาลัยอ่ะ โอ้ตัวเหม็นเชียอาบน้ำบ้างนะ
ไปไหนก็ไปปะเหม็นสาบคนจนว่ะ
ครับ
อย่าลืมอาบน้ำนะน้อง
ครับผม
อ้าวเป็นไรอะบอล
ขายของไม่ดีเหรอ
โดนดูถูกมาครับยาย
อ้าวแล้วโดนดูถูกว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่า ผมอ่ะจนแล้วก็แบบตัวเหม็นครับ
เร่งตอบโต้เลยเขาไหม
ก็ก็ไม่อ่ะก็นั่งเฉยๆนิ่งๆครับไม่ได้ทำอะไร
ก็ดีแล้วที่เองไม่ไปต่อปากต่อคำกับเขา
ครับยาย
คนที่มันชอบดูถูกคนอื่นอ่ะมันไม่เจริญหรอก
ครับ
เออไปอาบน้ำอาบท่าได้แล้ว
ครับแล้วผมมีของมาฝากยายด้วยอ่ะ
โอ้
นั้นนั้นเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะครับ
อ่า หลานเรานี่มันคนดีจริงๆเลย ซื้ออะไรมาบ้างวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกระจก เออปิดไว้สนิทอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเสร็จดิ เฮ้ยเฮ้ยมีของด้วยเออว่ะ เออกระเป๋าตังค์ก็มีไอ้ แท็บเล็ตก็มีไอโฟนก็
เฮ้ยลงลงดิลงดิเดี๋ยวดูต้นทางให้
ดูไป ใจอ่ะ
ยังไม่มียังไม่มีใครคมเลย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 
พยายามดูดิ ไม่ถึงว่ะสิ
เฮ้ยเอาให้ถึงนี้
เอื้อมมือ
โอ้โห
เฮ้ย พี่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมีคนมามีคนมา
เฮ้ยเฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อพี่จะงัดรถเอากุญแจพี่เนี่ย
แต่รถคันนี้มันไม่ใช่รถของพี่นะ
งั้นเองมาร่วมกับพี่ปะล่ะ
เราอยากได้เงินไหม
ไม่เอาครับพี่ไม่เอา ไม่เอา
แน่ใจนะ โอกาสเป็นทองเลยนะเนี่ย
ไม่เอาพี่
พวกเองนี่จะไปไหนก็ไปไป
พี่นั่นแหละที่ต้องไปนั่นผมจะร้องให้คนมาช่วยแล้วนะ
เฮ้ยอย่าเลยไม่ดีหรอก
ผมจะร้องแล้วนะ
เฮ้ยเออไปก็ได้เว้ย
ไปไปไป
ฝากไว้ก่อนนะเฮ้ย
นี่
นิดเดียว
นี่ รวยอยู่แล้ว
นั้นเดี๋ยวเฝ้ารถไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันมีคนมาขโมยอีก เมื่อไหร่เขาจะมาเนี่ย วันนี้ยังขายไม่ได้สักพวงเลย เดี๋ยวต้องรอเจ้าของรถมาอีก เดี๋ยวมีคนมาขโมยอีก คนไม่ดีเยอะ
เฮ้ย คนขายพวงมาลัยมาทำอะไรที่รถเราวะ
ไปเข้าไปดูดิ
เฮ้ยทำอะไรวะ
เออมางัดรถเอาตังค์มะเนี่ย
ก็เห็นรถพวกพี่ปิดกระจกไม่สนิทอ่ะคิดว่า แบบจะมีคนมางัดรถอ่ะ
โอ้โหไม่จริงอ่ะที่แกแก้แค้นเราปะเนี่ยที่ไปว่าแกจนอ่ะแกอะไรมาทำแบบเนี้ย
เออ
ก็เมื่อกี้มีคนมางัดรถอ่ะผมก็เป็นคนไล่ไปให้พวกพี่อ่ะ
คนอย่างแกนี่นะไล่โกหกกันชัดๆเลย
จนก็จนยังทำตัวเป็นโจรอีก อยากไปนอนในคุกเปล่า
ถึงผมจะจนอ่ะแต่ผมก็ไม่เคยทำตัวไม่ดีนะ ทำไมพวกพี่ไม่เชื่อกันบ้าง
คนดีที่ไหนเขามาด้อมๆมองๆรถคนอื่นเนี่ย กระจกก็ไม่ได้ปิด
ก็บอกไงว่าเฝ้ารถให้อ่ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยใครที่ไหนเขาโดนด่าแล้วจะมาทำดีให้
ถ้าไม่ยอมรับจะโทรหาตำรวจแล้วนะ
ผมไม่ได้ขโมยผมบอกไม่ได้ขโมยไง
เนี่ยทิวเราว่าโทรหาตำรวจดีกว่า เนี่ยถ้ายังปากแข็งอยู่อย่างเงี้ยนะให้นอนในคุกสักคืนจะดี
ผมไม่ได้ทำนะพี่
เฮ้ยเจมท่าไม่ดีแล้วว่ะไปดูหน่อยดิ
เออเดี๋ยวไปดูให้
อะไรกันวะน่ะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งแจ้งตำรวจ
เฮ้ยคุณเป็นใครครับเนี่ย
ผมไม่ได้การทั้งหมดแล้ว
นี่ทำเป็นกระบวนการเลยปะเนี่ย
เออนั่นหนีถ้าอย่างนั้นจับกันไปให้หมดเลยเนี่ยจับไปทั้งกระบวนการนี่เลย
เออได้ได้สังคมจะได้ดีขึ้น
เอาเฮ้ยมาว่ากันแบบนี้ระวังเงิบนะ
เฮ้ยจะเงียบได้ไงหลักฐานชัดเจนขนาดนี้
อ้าวน้องเขาดูรถให้แล้วทำไมมาว่าน้องเขาอย่างเงี้ย
พวกเดียวกันมั้ยเนี่ยจะมางานรถคนอื่นเขาเหรอ
อืม ไม่เชื่อใช่ไหมนี่หลักฐานเอาไปดูเลยปะ อืม
ไหน
ไงจะขอโทษน้องเขาได้หรือยัง
เออน้องคือพี่ขอโทษด้วยนะที่เอิม พี่พูดไม่ดีด้วยอ่ะ
อืมพี่ไม่คิดว่าน้องจะจิตใจดีขนาดนี้อ่ะ
เดี๋ยวพวงมาลัยทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวแฟนพี่เหมาเลยนะ
แฟนพี่เหมาเลย
ทีหลังอ่ะก่อนจะว่าคนอื่นเขาอ่ะก็หัดฟังเหตุผลของคนอื่นบ้างเหอะ ไปเหอะเจมส์ไป
อย่ามองคนแค่เพียงฐานะของเขา เพราะคนที่ฐานะไม่ดี อาจจะมีจิตใจที่ดีกว่าคนที่ฐานะดีก็เป็นได้